สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำไก่อบซอสเทริยากินะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของซอสกันก่อนนะเมย์ก็จะใช้ซอสเทริยากินะผสมกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ความหวานเนี่ยเพิ่มลดได้ตามชอบผสมแล้วก็ลองแตะๆลิ้นชิมดูได้นะคะ ตามชอบเลยนะ ส่วนของซอสเทริยากินะ ก็หาซื้อแบบสำเร็จรูปก็ได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีขายนะคะ บิ๊กซีโลตัสแมคโครเนี่ยเมย์ก็เคยเห็นนะคะโอเคแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นซอสเทริยากิที่เมย์ทำเองนะเป็นแบบโฮมเมดถ้าเพื่อนๆอยากจะทำแบบโฮมเมดอยากทำเองอยากลองทำเองดูเมย์เคยสอนไปแล้วนะ ก็ เมย์จะไม่สอนในคลิปนี้ละกันเดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำซอสเทริยากิแบบโฮมเมดแบบทำเองนะคะก็ซอสเทริยากิจะทำเองหรือจะซื้อสำเร็จอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะผสมน้ำตาลแล้วก็วางพักไว้นะคะ แล้วก็พอหลังจากซอสเรียบร้อยแล้วพักไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของไก่ ไก่เราจะใช้ส่วนไหนก็ได้ถ้าเราทำทานเองใช้ส่วนที่เราชอบแค่นั้นเลยจบ แต่สมมติถ้าเราทำทานทำขาย ถ้าทำขายส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นส่วนไม่ส่วนของสะโพกก็จะเป็นส่วนของอกไก่ที่ติดหนังด้วยนะเพราะว่าจะทำให้เวลาอบออกมาแล้วเนี่ยไก่เนี่ยยังมีความฉ่ำๆอยู่ฉ่ำน้ำอยู่มันจะไม่แห้งมากนะคะแล้วก็หนังไก่เนี่ย อบให้มันออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแล้วมันก็จะแบบสวยมันดูน่าทานเนาะโอเค ก็ ถ้าทำทานเองไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ใช้ตัวส่วนไหนก็ได้นะแต่ถ้าทำขายก็ไม่เป็นสะโพกก็อกละกันนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น พอเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็นำมาหมักเลยนะก็คือกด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 ให้ไก่มันจมไปกับซอสนะก็หาแรปอะไรมาพันให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นพักไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงประมาณนี้พักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งสมมติจะทานตอนเที่ยงก็หมักสักช่วงเช้าเที่ยงก็ทำ นะหรือสมมติว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆแบบว่าแค่อยากจะเตรียมเอาไว้เฉยๆยังไม่ได้จะกินวันนี้หรือวันไหนอยากทำไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถทำแล้วก็อัดช่องฟิตไว้ได้เลยนะคะเวลาที่เราจะทานเราก็แค่นำมาละลาย ให้เขาละลายแล้วก็ค่อยนำไปอบนะคะก็ประมาณนี้ สำหรับในตัวของการเตรียมไก่และซอสให้เรียบร้อยนะคะต่อไปก็จะเตรียมผักเนาะผักตามชอบเลยนะ อันนี้น้องฟ้าชอบทานแครอทแล้วก็ ตัวของบรอกโคลีนะเมย์ก็เลยนำมาลวกให้เรียบร้อยนะคะหั่นแล้วก็ลวกให้เรียบร้อยเมย์ก็กะว่าทำให้ลูกทานแล้วก็อันนี้จะทำขายด้วยนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย ผักลวกแล้ว ข้าวหุงแล้วนะ แล้วก็ ไก่หมักเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะนำไก่มาอบเลยเนาะ โอเค ในส่วนของการอบเนี่ย จริงๆค่อนข้างอบได้หลายอุปกรณ์มากเลยนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆมีหม้ออบลมร้อน ก็อบไก่ด้วยหม้ออบลมร้อนก็ได้ ถ้าหากว่ามีเตาอบนะ เตาอบแบบที่เราเอาไว้อบขนมเค้กอะไรเงี้ย ก็สามารถอบไก่ได้นะ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะกังวลว่าเอ้ยกลิ่นมันจะติดเตาหรือเปล่า เดี๋ยวแบบว่าทำขนมแล้วมันจะเป็นกลิ่นนั่นนู่นนี่นะ ก็นำมาอบกับพวกหม้ออบลมร้อนหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยเมย์ก็ อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะนำฟอยล์รองไปก่อน แล้วก็นำไก่ใส่ลงไป แล้วก็ราดน้ำสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เมย์ตั้งไฟอยู่ที่ 180 องศา อบอยู่ที่ จริงๆอ่ะไอ้เรื่องอบเวลาเนี่ยเมย์ไม่ค่อยเป๊ะ คือเมย์ใช้แบบเนี้ย สมมติว่าถ้าไก่มันชิ้นไม่ใหญ่มาก เมย์ก็จะอบอยู่ประมาณ 5 นาที 10 นาที เปิดออกมาดูว่าได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็อบใหม่อะไรเงี้ย ใช้แบบนี้อบทีละนิด แต่สมมติว่าถ้าไก่ชิ้นใหญ่หน่อย อย่างอันเนี้ยไก่เป็นแบบสะโพกเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เมย์จะอบไปเลย 15 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ 10 นาที 15 นาทีไปเลย แล้วก็ค่อยดึงออกมาดู ก็คือว่าเมย์จะอบเวลาน่ะขึ้นอยู่กับขนาดของไก่ว่างั้นเถอะ ชิ้นใหญ่ก็อบนานนิดนึง อาจจะสัก 15 นาที ถ้าเป็นแบบไก่ชิ้นเล็กๆนี่ก็ 5 นาที 10 นาที แล้วก็ดึงออกมาดู ถ้าสีสวยแล้วไก่สุกแล้วก็คือพอแค่นั้นนะคะ โอเค ก็ทีนี้ก็จะนำมาจัดจาน จัดจานก็ไม่มีอะไรมาก ก็นำข้าวมาวาง นำไก่มาวางตกแต่งด้วยผักให้เรียบร้อย น้ำซอสนะ ที่มันไหลออกมาตอนที่มันอบอ่ะ มันจะมีน้ำที่มันออกมา น้ำไก่อ่ะ อย่าทิ้งนะ ตรงนั้นอร่อยนะมาราดข้าวนะคะ ให้แบบฉ่ำๆเนาะ น้ำมีแบบ คือข้าวมีน้ำหวานๆราดอ่ะ อร่อยเด็กชอบนะคะ นี่ก็จะไม่ได้ทิ้งส่วนของน้ำนะ นำมาราดข้าวด้วย แล้วก็โรยด้วยงา ถ้าหากว่าทำทานเอง ไม่ต้องโรยด้วยงาคั่วก็ได้ แต่ถ้าหากว่าทำขายก็ สักนิดเนาะ มันจะได้สวยงาม แล้วก็ ดูน่าซื้อน่าทานนะคะ เอางาโรย งาที่คั่วแล้วนะ งาขาวโรยสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะนำใส่กล่องไปขายนะคะ โอเค ในส่วนของต้นทุนตรงนี้เนี่ย ขอบอกว่าเพื่อนๆควรจะคิดต้นทุนต่อครั้งไปเลยนะ เพราะว่า สินค้าตอนนี้มัน ราคามันวิ่งขึ้นวิ่งลง มันแบบว่าเราจะมาบอกตายตัวว่าฉันจะขาย 20 ฉันจะขาย 50 แบบเนี้ยมันไม่ได้แล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ราคา ของสินค้าเนี่ยมันคงที่ ทุกวันนี้สินค้ามันขึ้นลงรายวันนะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยค่อนข้างแปรปรวนเนาะ ทีนี้ ก็เลยเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราซื้อของมาเนี่ย เมย์ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่า คำนวณสินค้าต่อการขายต่อครั้งไปเลยค่ะ ปลอดภัยเราที่สุดเราจะได้ไม่ขาดทุนเนาะได้ไก่มาเท่าไหร่อะไรมาเท่าไหร่นำมาคำนวณทั้งหมดว่าอ่ะต้นทุนสมมุติต้นทุนทั้งหมดเลยนะ100 บาทนะคะ เราก็บวกค่า เขาเรียกว่าอะไรนะแอบแฝงอ่ะเขาเรียกอะไรนะต้นทุนแอบแฝงไปอีกสัก 30% อ่ะสมมติว่าต้นทุน100ต้นทุนแอบแฝงอีก 30% ก็คือ130ต้นทุนแอบแฝงก็คือพวกอะไรพวกค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าไฟอะไรพวกเนี้ยนู่นนี่นั่นนะคะ130ต้นทุน130แล้วเราก็มาดูว่าอ่ะ สมมติต้นทุน130เราก็มาดูว่าเราทำออกมาได้กี่กล่องแล้วเราค่อยมาคิดว่าเราจะขายกี่บาท นะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำขายทำทานเองไม่ต้องซีเรียสจะทำยังไงก็ทำนะเรามีเงินเท่าไหร่แล้วก็ทำไปอยากตามใจต้องการได้เลยนะคะในส่วน ของการ คิดต้นทุนไปขายไม่แนะนำว่า คิด ต้นทุนก่อนขายดีที่สุดเพราะว่า วัตถุดิบมันราคามันขึ้นลงขึ้นลงแบบ ตลอดเวลานะช่วงนี้นะคะก็เลยอ่ะ เป็นไอเดียมาแนะนำนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ